เอาเข้ารูนี้นะ ใบซ้ายใบขวานะเนี่ยต่อตรงๆฮะ power ตัวล่างมาเข้า sub ต่อเหมือนกันเลย เสียบเข้าไปที่ power เลยนะ เหมือนกันเลย ให้ดังแก๊กเหมือนให้ดังแก๊กเลยนะทำเสียงกลางนะก็เรามาเข้านี่เลย นะแล้วก็จะได้เป็นระบบสเตอริโอและ สองปุ่มเนี่ยลูกบิด2ตัวเนี่ย เอาไว้ปรับความถี่เสียงกลาง ด้านซ้ายเอาไว้ปรับความถี่นะปรับความถี่ลำโพงด้านซ้ายลำโพงด้านขวา ตัวแรกเอาไว้ปรับเบสนะ บ่ายโมงเนี่ยเลข6เนี่ยนะเลข6อนาคตข้างหน้าลูกค้าจะทำเป็น4x4ไอสายลำโพงเนี่ยลูกค้าต้องสั่งเพิ่มไปอีก4เส้นนะยาว2เมตร ลูกค้าก็เอาตู้มาพ่วงกัน4x4ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลย ลิงก์ไปอย่างนี้เลยนะลิงก์ไปอย่างนี้เลยรูไหนก็ได้นะ อันนี้ก็จะได้ระบบ4x4แล้วสองข้างทำเหมือนกัน ก็ตามนี้เลยฮะตามนี้เลย1,000 วัตต์2ตัวเนี่ยลูกค้าก็ปรับไว้อันนี้ทำเป็นเบสลูกค้าก็ปรับไว้ที่ประมาณบ่าย 3นะปรับเอเฮต้อยเนี่ยนะลูกค้าก็มาปรับที่อันนี้เป็น master ควบคุมเสียงทั้งหมดลูกค้าไว้ที่เที่ยง